นะฮะ อ้าวไปราศีต่อไปครับอาจารย์ ราศีธนู
ราศีธนู เจ้าชะตาเนี่ยราศีธนูเนี่ยปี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 ไอไอไอในช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่จะน่าจะดีทำไม
ทำไมดีอ่ะ
เพราะว่าดาวการเงินไปเจอพระราหู นี่
ดาวการเงินขึ้นไปเจอพระราหูแล้ววันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
อ่าเนี่ย เนี่ยเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะ ได้หลักทรัพย์ได้บ้านได้รถได้เงินก้อนใหญ่
อ่า
ได้เงินก้อนใหญ่ส่วนตัวเองเนี่ยไปอยู่ในภพอริอยู่
นั่นน่ะสิ แล้วตัวเองเป็นอุบาทด้วยวันที่สิบสี่แล้วอ่ะ
อ่าก็ก็ก็ยังต้องแก้ไขอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง
ฮะ
เวลาไอเดือนหน้าลงมานี่ใช่ไหม
สิบสี่สิบสี่พฤษภาคมลงมะเร็ง
เนี่ย ลงมาเลงเนี่ย
ฮะ
ก็ก็ก็ดีกว่าอยู่ตรงนี้
ดีดีกว่าที่เดิมเยอะ
ดีกว่าดีกว่าดีกว่าเพราะมันอยู่ในภพอริเนี่ย
อ่า งั้นเนี่ยคนราศีธนูรออีกเดือน
อ่า อ่าต้องรออีก
ต้องรออีกประมาณเดือนครึ่งแหละ
อ่า ยังมีปัญหาที่ต้องแก้อยู่
ครับ
โดยเฉพาะอะไรเรื่องสุขภาพตัวเอง
เรื่อง อ๋อเขาจะเป็นโรคอะไรอ่ะ
อ่าไอ้ไม่ทราบอะเรื่องอะไรไม่รู้
ถามหมอ
อ่าต้องถามหมอเพราะผมเนี่ยเป็นหมอดูไม่ใช่หมอระวังไข้
อ๋อ
นะครับอันนี้แต่พอบอกได้
ดูออก ผมดูออกนะว่าคุณเป็นหมอดู
อ่า แต่พอบอกได้อะไรรู้ไหมตรงเนี้ยมันอยู่ตรงคอหอยป่ะ
อ่า เออ
น่าจะมีปัญหาสุขภาพทางคอ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นทอมซินอักเสบ
กระเดื่อง อาตาทอนซิลอักเสบนะครับลักษณะนี้
อ่า นี่ขนาดเรียนจบบริหารธุรกิจนะ
เออ นะผมก็ดูตามนี้ไงตามดาวนี่
อ๋อนี่
นะน่าจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทอนซิลอักเสบ
ต่อมทอมซินอักเสบ
นี่ ส่วนเรื่องเงินดี
เงินดีเลย
ยืนยันยืนยันเลยว่าดี
เยอะด้วยไหม
นะเยอะ ดีแล้วก็เยอะ
ฮะ
เห็นไหมดาวการเงินดาวคู่เนี่ย
ครับ
ดาวพุธจะมีทั้งหมดสองสถานะ
ครับ
มีเป็นดาวคู่กับดาวการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเอารวบไปเลย
อ้าวรวบเลย
ว่าดาวคู่ดาวการงานตัวนี้ใช้ว่าดีมาก
อื
ใช้คำว่าดีมาก
ม ดีมาก
อ่าดีมาก
เพนด้วยนะ
อ่า
เพน
ทำไมถึงดีมาก
ทำไมอ่ะ
ก็ไปอยู่ไปไปอยู่บ้านคู่เอเอเป็นคู่เป็นราศีพิพาท
อสิพิพาท
คูณสอง นะครับ
อ่า
คูณสองอะไรก็ตามเป็นคูณสองหมด
แล้ว แล้วยังเพน
อ่าแล้วเพนด้วย
เพนตั้งแต่สิบสามไปถึงสิ้นเดือนเลย
โอ้โหดีมากเลยเพราะนั้นนี่ต้องรีบแล้ว
ฮะ
ต้องรีบกระทำการแล้ว
ครับ
นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็น ไอ้ราศีธนูแต่ละราศีก็ ทำทำการไม่เหมือนกัน
ครับ
ผมเกิดวันพุธก็ต้องรีบใหญ่เพราะอะไรเพราะมันเพนเพราะฉะนั้นผมเกิดวันพุธนี่ก็ต้องรีบทำการ
อ่า ครับ ครับ
ไอ้คำว่าพุธนี่ก็ไม่เกี่ยวกับคืนกลางวันนะฮะไอ้นี้
เออของของเราไม่มี
อ่าไม่มี
ของเราไม่มีเรามีแต่พุทธอย่างเดียว
พุธอย่างเดียวนะฮะ
ฮะ
เพราะว่าไอ้ที่พุธกลางคืนกลางวันเนี่ย
อันนั้นเป็น
หมอดูเอาไว้เอาไว้เอาไว้หลอกแดกนะ ภาษาชาวบ้านนะครับเอาไว้หลอกนะครับ
อ่ะเหรอ
ครับ
เขาเอาไว้เขาเอาไว้แทนราหูไม่เหรอหรือไง
ไว้หลอก ก็พูดไปอะไรไป
อ่า
พุธเนี่ยมันมีดาวอังคารกับพุธพฤหัสเหมือนกันหมดอ่ะมีกลางคืนมีกลางคืนกลางวันเนี่ยเหมือนกันหมด
อืม
นะครับก็คือพุธเดียวกัน นะครับจริงๆแล้วไอ้คำว่าพุธกลางคืนเนี่ยเขาสังเกต
ว่า
ไอ้คำว่าที่มาพุธกลางคืนเนี่ยนะเขาสังเกต
ครับ
ว่าไอ้นี่มามันเกิดกลางคืนแล้วเนี่ยมันพุธเนี่ยมันชอบหนีเที่ยว
อืม
สมัยโบราณนะเขาเขาคิดอย่างนั้นเขาก็เลยมาเป็นสถิติ
ฮะ
ว่าคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยชอบมัวเมาชอบกินเหล้า
ก็เลยกลายเป็นราหู
เขาก็เลยเป็นราหูเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรเลย
อ๋อ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่ามีเขาจะเว้นไว้เอาไว้ให้หมอดูหลอกกินตังค์ เท่านั้นเองนะ
แล้วคุณไม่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 เอาบ้าง
อ๋ออันนี้เสียของ
อ่า
อ่าถ้าเอาตังค์พวกนี้เสียของ
ฮะ
อ่าไม่เอานะครับ
แปลว่าการเงินการงานดีนะฮะ
ครับ
การเงินดีมากนะครับได้เงินเยอะ
อ่า อ่า
นะส่วนการงานเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนเป็นต้นไป
อ่า
สงกรานต์ปุ๊บเนี่ยรีบเร่งมือเลยเพราะเพน
ครับ ครับ
สวยงามงานจะโดดเด่นเป็นที่ชื่นชมแก่คนทั้งหลาย
ถูกต้อง
ส่วนเรื่องคู่เนี่ยไม่ต้องเอาใจก็ได้เขาเอาใจเราแน่ๆ
ครับ ครับ
เพราะว่าคู่เพนเหมือนกัน
อ่า
นะโดดเด่นทั้งทั้งผัวทั้งเมียครับรอบนี้
ครับ
ครับผมอ่าไปราศีต่อไปครับท่านผู้ชมที่ฟังคำทำนายแนวทางการดำเนินชีวิตไปแล้วนะครับถ้าชื่นชมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับแล้วเราจะมาหาคุณทุกๆครั้งที่เราบันทึกเทปครับ